ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อครับผม
ครับ
ครับเป็นไงพ่องวดก่อนได้โชคได้ลาภไหมครับพ่อ
ปีสามศูนย์สามห้า
โอ้เสียดายเนอะพ่อเนาะ
ดังสีนี่อยู่ด้วยกันเลยไม่ไม่สอบนะไม่เอา
อ๋อครับครับครับพ่อ
อ๋อค่ะ
คุณก็ถูแต่แปดเราไว้น่ะดูไม่ถูกหรอก
อืม อ๋อครับครับพ่ออ๋อครับงวดนี้พ่อคำนวณไว้แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ครับครับพ่อเป็นเป็นสูตรคำนวณที่พ่อคิดค้นขึ้นมาเองใช่ไหมครับพ่อหรือว่าพ่อได้มาจากไหนครับ
คิดเองเลย
โอ้คิดเองนะครับผมอืมมันมีมีชื่อสูตรไหมพ่อหรือว่าไม่มีครับ
คิดกันมาตั้งนานแล้วหลายปีแล้ว
โอ้ครับครับพ่อหลายปีแล้วเนาะครับอืมธรรมดาเนาะพ่อเนาะแต่แนวทางก็มีเข้ามีหลุดใช่ไหมครับพ่อ
อ๋ อค่ะ
ธรรมดาแหละถูกทุกคนก็รวยนะ
อืมครับครับแต่ส่วนใหญ่ของพ่อเนี่ยถูกมากถูกมากกว่าหลุดใช่ไหมพ่อ
ค่ะ
ใช่
อ๋อครับครับครับโอเคครับพ่ออันเดี๋ยวงวดนี้พ่อวิ่งตัวไหนมาครับพ่อ
หนึ่งบนนะ
หนึ่งบน
หลักร้อยด้วยนะ
โอ้หลักร้อยครับพ่อครับพ่อวิ่งบนหนึ่งบนล่างเหรอครับพ่อ
บนอย่างเดียว
อ๋อมีบนอย่างเดียวอืมครับครับครับอ๋องวดนี้พ่อไม่มีเลขล่างใช่ไหมครับ
มี
อ๋องั้นเอาบนก่อนแล้วค่อยเอาล่างทีหลังใช่ไหมครับพ่อ
ครับ
ครับครับครับงั้นเอาบนแล้วเลขจับคู่มีตัวไหนบ้างครับพ่อ
หนึ่งหกเจ็ด
หนึ่งหกเจ็ด
หนึ่งหกศูนย์
ครับแล้วก็หนึ่งหกศูนย์
หนึ่งศูนย์สี่นะสามตัวนะ
หนึ่งศูนย์สี่
มีสามคู่ให้เลย
โอ้
ค่ะ
มีสามคู่ครับอันนี้เป็นบนใช่ไหมครับพ่อ
บนเนี่ย
อ๋อบนบนบนอย่างเดียวมีสิทธิ์มาล่างได้ไหมครับพ่อ
ถ้าถ้ามาถ้ามา ถ้ามาหกเจ็ดนะมานะ มาล่างนะ
อ๋อครับครับพ่ออืม
หกเจ็ดล่าง
ถ้ามาก็อาจจะเป็นหกเจ็ดอย่างนี้ใช่ไหมครับพ่อ
ตัวเดียวนะหกเจ็ดล่างตัวเดียวนะ
อ๋อครับครับครับแล้วแล้วคุณพ่อมีสูตรล่างต่างหากไหมครับหรือว่าดึงมาจากสามตัวที่ให้มาบน
ก็หากนะ
อ๋อสูตรต่างหากอืม
ถ้าหกเจ็ดต้องซื้อชั้นล่างมาด้วย
อืมครับครับพ่ออืมถ้างั้นล่างคุณพ่อให้เด่นตัวไหนครับงวดนี้
เอาเกตนะครับหลักหน่วยนะ เจ็ดหลักหน่วย
อืม ครับครับเจ็ดเด่นเจ็ดใช่ไหมพ่อ
ได้
ครับผมอืมจับจับคู่แล้วครับจับคู่มีตัวไหนบ้างครับพ่อ
เอาหกเจ็ดที่เอาเปียร่างเลยนะหกเจ็ด
อ๋อหกเจ็ดล่างด้วยครับครับโอเคครับ
พอมันบางทีมันออกล่างบางทีออกบนนะตัวนี้นะ
อ๋อครับครับพ่ออืม
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
สองเจ็ดสองเจ็ด
ครับสองเจ็ด
27 ค่ะ
มีมีคู่หนึ่งนะสี่เจ็ดนะ
สี่เจ็ด
47
สงสัยสงสัยหกเจ็ดเออหกเจ็ดกับหกเจ็ดกับหกเจ็ดคิดว่านะออกตัวมาสี่คู่คิดว่า
อืมหกเจ็ดนี้มีมาล่างได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
บางทีมันออกบางงวดมันออกบนบางงวดออกล่างนะหกเจ็ด
อ๋อครับ
ขึ้นบนก็ดีไป
ครับครับอืมส่วนใหญ่เป็นบ่อยไหมครับในในสูตรของคุณพ่อเนี่ยให้บนแล้วมันมาล่างอย่างนี้เคยเป็นไหมครับ
มันก็บางทีก็มาบางทีก็ไม่มานะ
อ๋อครับครับพ่ออืม
แต่ว่าชอบหกเกกับสี่เกตล่าง
อ๋อชอบหกเจ็ดกับสี่เจ็ดล่าง
อืมตัวกันไว้สองตัว
อืม ครับครับพ่ออืมแล้วแล้วหนึ่งเจ็ดเลขเด่นของพ่อนี่มีเปอร์เซ็นต์กอดคอกันมาไหมพ่องวดนี้
ตัวไหนไม่ไม่ไม่หนึ่งหลักร้อยนะ
อืมครับ
ค่ะ
หนึ่งหลักร้อย
ครับ
หนึ่งหกเจ็ดหนึ่ง
อ๋อครับครับหนึ่งหลักร้อยเจ็ดหลักหน่วย
หนึ่งหกศูนย์ได้ไหมล่ะ
อ๋อครับครับพ่อ
หนึ่งศูนย์สี่
ค่ะ
ครับครับพ่อ
เพราะว่าเพราะว่ามันอันพวกที่เก่าของเก่าเราจะโมที่ผ่านมาศูนย์กับห้าใช่ไหมไม่มานะ
ครับพ่อ
ก่อนเด็กกว่ามันมาหนึ่งกับสามหนึ่งสามกับหนึ่งใช่ไหม
ครับ
สามล่างขึ้นบน
ครับ
ค่ะ
วันนี้มันมาสี่นะ
อ๋อครับ
ล่างล่างก็ออกสี่เกตถ้าเป็นบนก็เป็นศูนย์สี่นั่นแหละห้าห้าสี่มานะ
ค่ะ
อ๋อครับครับพ่อ
แล้ว
ครับ
คุณพ่อชอบคู่ไหนมากกว่ากันคะ สำหรับบนค่ะพ่อ
หกเกตหกหกเกตละ
167 ใช่ไหมคะ?
หกเกตซื้อซื้อลอตเตอรี่ไปหนึ่งแล้ว
อ๋อซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วใช่ไหมครับพ่อ
ใบเดียว
อ๋อใบเดียวนะครับ
บางทีได้หกบางทีได้หกล้านเนาะ
อ๋ออาจจะหกอาจจะหกล้านก็ได้นะพ่อเนาะ
ค่ะ เผื่อได้รางวัลที่ 1 เนาะค่ะเนาะ
เพราะว่ามันของเก่าแต่ก่อนมันมีงวันนี้นะ มันมีหกตัวเจ็ดตัวหนึ่งนะอย่างมวยนะ
ครับ ครับ
เลยชอบหกเจ็ด
อืม ครับครับแต่ว่าเลขตัวนี้ก็ไม่ออกนานแล้วนะพ่อหกเจ็ดเนี่ยครับ
ตกหลายหลายเปลี่ยนออกหลายปีแล้ว
ครับครับพ่อครับแล้วอืมสามตัวบนเนี่ยคุณพ่อเน้นเป็นหนึ่งหกเจ็ดใช่ไหมครับพ่อ
หนึ่งตัวเดียวเลยแหละ
อืมครับครับพ่อ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนที่ผ่านมาได้แปดใช่ไหมล่ะ
ครับพ่อครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนนั้นเนี่ยก่อนก่อนก่อนไปออกกันสองสองหนึ่งก็ได้สองนะ
ใช่ใช่ครับพ่อ
อืม ก็คือหลักร้อยไม่พลาดเลยใช่ไหมครับพ่อ
หนึ่งตัวเดียว
อืมหลักร้อยนี่เป๊ะเลยเนาะพ่อเนาะ
เป๊ะแต่ไปคู่ไม่ถูก
อืมครับครับ
ก็มันแล้วคนที่ผ่านมาสามกับสี่มันมาด้วยกันไม่ชอบนะ
แต่ อืมครับพ่อครับครับโอ้แต่ว่าในสูตรมีอยู่ใช่ไหมพ่อแปดสามสี่
นี่ไม่ไม่สามกับสี่ด้วยกันแต่แปดเป็นหลักร้อย
อ๋อ
แต่ว่าเอาสามไปใส่ตัวอื่น
อ๋อครับเอาสามไปใส่ตัวอื่น
ค่ะ
สี่ได้ตัวสี่ได้ตัวตัวอื่นแต่ว่าสี่กับสามมันออกด้วยกันเนาะ
อืมครับพ่ออ๋อครับครับ
แล้วหลังจากที่คุณพ่อคำนวณสูตรนี้เสร็จนี่คุณพ่อฝันดีไหมคะพ่อ
เมื่อก่อนในฝันได้เยอะเมื่อก่อนในฝันได้แปดศูนย์เก้าออกเลขท้ายสามตัว
อ๋อค่ะ
อ๋อครับครับแปดศูนย์เก้า
ไม่คุยกันเลย
อืม
อันนี้แปดศูนย์เก้าออกเลขท้ายสามตัวนะ
อ๋อ
อ๋อครับครับพ่อ
ถ้าใครไปหยิบลอตเตอรี่ก็น่าจะได้เนาะค่ะสะเลขท้ายรางวัลเลข
ไม่รู้ไม่กันเลยไม่รู้ไม่กัน
ค่ะ
อืมครับ
เราเขาซื้อมันมันออกแปดศูนย์เก้าแต่ว่ามันออกออกศูนย์เก้าแปดทำไมล่ะ
เสียดายเนาะค่ะเนาะ
ไม่ได้หรอก
อ๋อ
อ๋อค่ะ
ครับครับพ่ออืมก็คือ
แล้ว คุณพ่อมีฝันบ้างไหมคะ
วันนี้นะมันยังไม่ฝันเลย
อ๋อค่ะ
อ๋อครับอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ที่ใกล้ที่อ่อนโค้งท้ายจะบอกให้นะ
ครับครับอ๋อก็คือแล้วของสูตรคำนวณนี่ชุดนี้ก็คือว่าเป็นชุดเต็มของคุณพ่อแล้วใช่ไหมครับ
ได้แล้ว
อ๋อครับครับครับ
เจ็ดเจ็ดหลังไม่ล่างหนึ่งหลังร้อย
ครับอืมครับครับพ่อ
สี่มาสี่มา มันจะมาบนมาล่างไม่รู้เหมือนกันสี่แต่ว่าบนมันถึงสี่ล่างเป็นสี่เจ็ด
อ๋อครับครับ
แต่ชอบมากกว่าหกเจ็ดกับสี่เจ็ดเลยชอบมากนะ
ครับครับพ่ออืมส่วนใหญ่
ถ้าใครอยากใครอยากวิ่งวิ่งหนึ่งบนเลยบน
ครับครับพ่อ
บนหนึ่งใช่ไหมคะ
วิ่งหนึ่งบนเลย
อ๋อ
ล่างมีเกียรตินะล่างนะ
ครับครับ
ค่ะ
ครับมีแค่นี้
หนึ่งวิ่งหนึ่งบน
มีแค่นี้ครับ
ครับครับ
ให้โชคให้หมานไปทุกคนครับ
ครับครับพ่อโอเคครับขอบคุณคุณพ่อมากนะครับผมขอบคุณครับ
ครับครับ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของพ่อน้องลีลาวดีนะคะ เป็นชุดเต็มนะคะ แต่ว่าก็แนวทางมีไม่เยอะนะคะ ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกๆทท่านนะคะวันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ